เมื่อช่วงสายวันที่ 20 มีนาคม ขณะที่นายจิรวัฒน์เจริญสัตยธรรม อายุ 54 ปี เจ้าของร้านทองทองอนันต์ ตั้งอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดร้านขายทอง มีลูกค้าเป็นผู้หญิงอายุ 50 ปีเศษ เข้ามาขอซื้อแลกเปลี่ยนสร้อยคอทองคำเส้นใหม่ ในขณะเดียวกันกับที่ลูกค้าผู้หญิงรายนี้เดินเข้ามาในร้านทอง ก็มีคนร้ายเป็นชายรูปร่างท้วมสูงใหญ่ ทราบชื่อต่อมาคือนายคมกริชด้วงมีอายุ 28 ปี บ้านเดิมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ปัจจุบันมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่สถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี เดินตามหลังเข้ามาทำทีเหมือนจะมาด้วยกัน ระหว่างที่เจ้าของร้านได้หยิบเอาถาดใส่สร้อยทองคำน้ำหนักเส้นละ 2 บาท กว่า 10 เส้นมาวางให้ลูกค้าผู้หญิงรายนี้เลือกซื้อนายคมกริชได้ฉวยจังหวะเดินเข้ามาทางด้านหลังของผู้หญิงที่เป็นลูกค้า ก่อนใช้มือกระชากเอาสร้อยคอทองคำ3 เส้น หนัก 6 บาท มูลค่ากว่า 180,000 บาทออกไปจากถาด เจ้าของร้านและลูกค้าจึงได้ร้องตะโกนให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นช่วยกันจับตัว รวมทั้งตำรวจจราจรที่อยู่ในป้อมยาม ได้วิ่งไล่ตามจากหน้าตลาดไปทันคนร้ายที่ท้ายตลาด ซึ่งระหว่างที่คนร้ายวิ่งหลบหนีก็ได้โยนสร้อยที่กระชากขาดติดมือหนักประมาณ 6 บาท ทิ้งไว้ระหว่างทาง ชาวบ้านที่พบเห็นก็นำมาคืนให้ แต่มีน้ำหนักทองขาดไปประมาณ 1 บาท ซึ่งเจ้าของร้านทองระบุว่าเป็นชิ้นส่วนของทองที่อาจจะล่วงหล่นตามพื้น ขณะที่คนร้ายวิ่งหนี จากการสอบถามนายคมกริชผู้ต้องหาเบื้องต้นทราบว่าเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหาร อยู่ที่สถานบันเทิงชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานี และเมื่อเกิดโรคระบาดที่ทำงานถูกปิดมานานเกือบ 2 ปี ไม่มีงานทำ ทำให้มีปัญหากับแฟนสาวอยู่ด้วยกัน จึงตัดสินใจมาวิ่งราวทอง เพราะถ้ารอดก็เอาไปขายพอมีเงินใช้ แต่ถ้าไม่รอดก็ขอติดคุกประชดแฟน และมีข้าวกิน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์ ด้านพันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังสี รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.วารินชำราบเปิดเผยว่าต้องชื่นชมพลเมืองดีและเจ้าที่ตำรวจจราจรที่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นวันอาทิตย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พร้อมที่จะปกป้องทรัพย์สิน และความเป็นอยู่ของประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ประกอบกับตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา จัดให้มี safety zone ในพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนจึงทำให้คนร้ายไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้ แม้จะหลบหนีได้ก็จะถูกกล้อง CCTV จับภาพได้ติดตามตัวได้อยู่ดี
อ้างว่าตกงานไม่มีงานทำเพราะโควิดตกงานก็เลยมาก่อเหตุเพราะไม่มีตังค์ใช้ครับ มีตังค์ติดตัวอยู่220
ดูซิทางบ้านทางครอบครัวจะว่ายังไงมั่งคิดอย่างเงี้ย